สวัสดีครับ ร้าน 300 ออโต้ไบค์นะฮะกระทุ่มแบนเพชรเกษม81 นะครับ วันนี้มาดู Forza 350 ปี 2021 นะฮะ คันนี้เราจัดทรงให้ครบนะ ข้างหน้านี่โหลดนิ้วครึ่งนะฮะ ขับกำลังดีนิ้วครึ่งไม่กระแทกนะครับ ส่วนเรามีหน้าซิ่ง ชิวขาครบ มีไฟเลี้ยวในโคมด้วยนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู เอาไปต้องครบๆนะครับ ไม่ครบไม่ขายนะฮะ มาดูท่อ PR2 เบิกใหม่มือหนึ่งนะครับ มือหนึ่งนะฮะ ไม่ใช่ของมือสองมาใส่นะครับ อันนี้เบิกใหม่นะฮะ พร้อมนี่โช้ค Profender เบิกใหม่เหมือนกันครับ ประกัน 1 ปีเต็มให้กล่องไปด้วยเลย ไปลงทะเบียนรับประกันเอาเองนะฮะ อันนี้มาดูเลขไมล์ก่อนครับ ดูเลขไมล์ ไมล์แท้ทุกคันนะครับคันนี้ ไมล์ 12,000นะครับผม ฟังเสียงเครื่องนะครับ โอ้แน่นๆ เครื่องเดิมแน่นๆ ลูกค้าคนไหนอยากทำข้างไล่ข้าง open cam ทำให้ได้หมดนะครับ แจ้งได้นะฮะ สนใจมาดูรถได้ที่ 300 ออโต้ไบค์เพชรเกษม81 กระทุ่มแบนนะครับ เพจ 300 ออโต้ไบค์นะฮะ TikTok 300 ออโต้ไบค์ YouTube 300 ออโต้ไบค์นะครับ สนใจติดต่อเข้ามาครับ รับประกันไม่ผิดหวังครับ ขอบคุณครับ